OPENROAD Thailand ครับ
Mini Cooper Countryman 1.6 ปี 2013 รถเซอร์วิสศูนย์ตามระยะ ขับคล่องตัว ขับสนุก ยางใหม่เอี่ยมมิชลิน ราคาออกห้างป้ายแดง 1.9 ล้าน เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1,600 ซีซี 16 วาล์ว 122 แรงม้า อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันโดยเฉลี่ย 13.8 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ตัวถังนิรภัย ดิสเบรก 4 ล้อ ภายในพรีเมียม สไตล์มินิแท้ ช่วงล่างแน่น พวงมาลัยคม ฟีลลิ่งขับขี่สนุก ขับแล้วยิ้มทุกครั้งที่จับพวงมาลัย เหมาะมากสำหรับคนชอบรถมีสไตล์ ใช้ขับทุกวันไม่ซ้ำใคร คนที่อยากได้มินิในราคาจับต้องได้ คันเดียวจบ ทั้งความเท่ ความสนุก และความคุ้มค่า
คิดถึงรถ คิดถึงเรา